วันที่9วันที่18บปพฤศจิกา6กป EP 2บทสวดคือลายชายประกอบนามโมเมพุทธเตชะสารตนตาตยะธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสิทธวาน,านารายยะปะละเมสุราสิทธิพัมมาจะอินท่าจะ จากตุโลกาคัมพีลักขกาสมุทาผู้ตุงขังกาจะซ้ำพัมมะชัยยาประสิทธิ์ทวันณตุเตชัยชยชยะทอละนีทอละนีอนุตติอุตอติหนาทีนาทีชยชยขะขคนละตนละนิยัยนิไรใยเสนาเมรุราชจะพ้นนอราชีชยชยะคัมพีละสุมพี าเคนธนาขีปีสาจจพูตกาลีชัยยะชัยยะตุนนิมิตตาโลกีชัยยะชัยยะสิงคขีสุธาธาหน้ามุขชาชัยยะชัยยะวารุณนะมมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาทากุลคันทุกชัยยะชัยยะขจฉคนหนาตุรงสุการภูชงสีหาปยักขัตที่ปาชัยยะชัยยะวารุณนะ กายาตาชิตาชิตาเซนนาดีปุ่นนสุติโนราดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยยทอรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชยชยยทอรณีสันติสัทธ์ชยชยยมังกาลัญญาปวักเกชยชยยวัลุนญาเกชยชยยลักกาเสสุระภุชเตชา ชัยยะชัยยพรมเณทนาค่ะชัยยะชัยยะราชาธิราศาสชัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปาเจกอุทธาสวังชัยยะชัยยะมหสุโรอาโรดินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรัคโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหาโกวิรูปโขจันทิมาระอิอินโทจะเวในเตยโย จักุเวโรวะลุนโิจะอักขิวายโยจะปาจุนโหกุมาโรทัตทะโกอัฏฐาลสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกัสสพภาชัยยะอาโมภวันตุเตยยธรรมโมจะสังโกจะ ทศพารจะชัยยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสตีปวันตุเตเยเตนะอุทธเตเชนะโหตุเตชะยะมังคะลังชัยโยปิพุทธศสสริมตัวอายังมาราสัจจปาปิมตโตปาราชัยโยภูกสยามภูธิมันเต ปโมติตาชัยยัธถารัมนคนาเมหสิโนชโยปีพุทธศาสตรีมาโตอายังมารสศาสจะปาพิมาโตปราชโยอุคโสยัมโพธิมันเตปโมติตาชัยยทธาอินทคนาเมหสิโนชโยปีพุทธศาสตรีมาโตอายังมารสศาจะปาพิมาโตปราชโยอุกโสยัมโพธิมันเต ปโมทิตาชัยยัตถาเทวคณาเมหิสิโนชโยปีปุตสาธิริมาโตอายังมาราสจจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยัตถาสุปันนคณาเมหิสิโนชโยปีปุตสาธิริมาโตอายังมาราสจจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเต วะโมติตาชยตถานาคขะาขะนามาเฮสิโนชโยปิภูตสัสสิริมาโตอายังมาราสัจจปาปิมาโตปราชโยุขโกสยามโพธิมันเตปโมติตาชัยยะตาสัพพมคนามเฮสิโนชโยยันโตโพธิยามูเรสักยานางนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยหิชยาสุชยมังคะเลอะปราชิตาปัลลังเกสีเสปทาวิปโกรเรอภิเสเกตาพะพุทธานังอาคัปปโตปโมตเตสุนักตังสุมังคะลังตุปปาตังสุหิตตังสุขโนสุโมโตจัสจิตังปัมมจาริสุปทากินังกายกรรมัง วาจากรรมังปัฏากินังปัฏากินังมโนกรรมังปณิทิเตปัฏากินาปัฏากินาอิกาตตวานละพันตเตปัฏากินเนเตอัธลัตัตฐะสุกิตาวิลุหะพุทธศาสนาอโรคาสุกิตาโหธาสหสัพเพหิยาติภิ ุนันตุพนโตเยเทวาอัตมิทาเนอธิกาทติขายุกาตาหนตุสุกิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุจินาสาสนังยากาจิตปัฒนานเตสังสัพเพผู้เรนตุมโนระทายุตกาเลประวัตสันตุวัตสังวัฏซา วราหกาโลคาจุปัตวาเตสังนิวาเรนตุจะสาปทากายสุขังสุจิตตะสุขังอัตรหันตุยะทารหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวมมัมเมสุตังเอกังตมมยังพระกวาสาวติยังวิหารติเจตวณีอนาคตา ติณติกัสสอารามิตาตโปภะวะภิกขุอามมนเตสิภิกขโวติภะทันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจัสโุสุภะคะวาเอตตะทัโจอุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปปัาวาตถาคตานังทิตาวาสธาตุธรรมะติตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังการาอนิจจติ ตัณฐาคตโตติสัมพุชธิิอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภะชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานงอนุปาทาวาตาคตางทิตาวสสาธาตุ ธรรมะติตาธรรมะนิยามาตาสเปสังขาราทุขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธิอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสเปสังขาราทุขาติ อุปาทาวาพิเกเวตถาคตานััอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวัสาถาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาจับเพธรรมาอนัาตาติตังตถาคโตอภิสามภูจติอภิสเมติอภิสามภูจิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏถะเปติปิวรติ วิภะชาติอุตานิกโรติสัพเพธรรมะอนตตัตติอิทัามาโวจะกภะควาอัตมนาเตติกูภะควโตภาสิตังอะตินันทุนตินตบทสวดพัทเทกะรัตตคาถาอะติตังนานวาคะเมยะกนปะติกังเขอนาคตาังบุคคลไม่ควรตามที่ ถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทธะตีตัมปะทีนันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธรรมังตัดถตัตถะวิปัสสติอหังอสังอิปรัง สังอุปปังตังวิทามะนุรูหเยอูดใดเห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่น,นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนง่นกรอนแกลเขาควรพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจะมาตับปางโกชัญญามะระหนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะฮิโนสังฆะลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการปิดเพี้ยนต่อมัจจุนาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาวิม,มาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตังตังเวพัเทกะลัตโตติสันโตอาจิกเ,เตมุนิ มุมีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียนอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดขรานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจ,จเวกขณะสเพสสังขาราอ,อนิจจาสังขารคือร่างกายใจิตใจและรูรทมนามทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแลรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพทำมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแลมไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัุกวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุกวังมะระนังความตายเป็นของยั่งยืนอกวัส,สังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะรณะนัริโยสาหนาังเมชีวิตต่งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิยต่งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะาระังเมนิยต่งความตายของเราเป็นของเที่ยงวะะ่าควรที่จะสังเวช อายังกายโออยอจิรังร่างกายนี้มิได้ทั้งอยู่นานอาเปต,ตะวิญญาโนครั้นปาสจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอัธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกัะลิงขลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัตสังขาราสังขารตั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุป,ปาทัวิธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปัชิตวานิพุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสมสุโคความเข้าไปสงบประงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง,งสัพเพสัตตามารันติจักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มะริงสุจักมะลิสเตรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเถวหัง มลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเนเอทะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตาย,ยังกินจิยังกินจิสลังกัมมังสัพเพหิพระเตหิกะตังปุญงโนอนุโมทันตุ สุนันโตปนโตเยเทวาอัศมิงฐานีอธิกตาที่ขายุกาศธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปะมุลจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเเออยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเเอัญาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเเอปิสาสัพเเยักาสัพเเเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเเ อาจารยลิยุปัจชายสุขิตาโหตุทุขาปะมุญจันตุสัพเพนักกตาสุขิตาโหตุทุขาปะมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุขาปะมุญจันตุสัพเพสามารถตินางสุสมิชันตุโอบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนัโมโพธิสโตคันติมายะอิติภควานโมโพธิสโตอคันติมายะอิติภควา นโมโพธิสโตขันติมายะอิติภะควาปฏิาาฐานคถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทูปเปคะเโรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธรรมะทาเยน,นะพระปันตุป,ปูชิตาโสถิงกะโรนเตทะวิหารกมันเรเทลาจากาักัชานวากาจัพิกขโว สารามิกาฐานะปฏีอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปานะปูตาสุขิตาพระวันตุเตชะราผู้ชาเยติจะอันทะสัมภวาสังเสะชาตาอัทโวปปาติกานิยายานิกัธรรมะวังปติจเตสัพเพติทุกขะสะกะรดนตุสังขยงัง ขาตุกิลังสตังธโมธรรมะทราจะปุกราสังโคโหตุสพกโกวะอัถายะจะหิตายะจะอัมเหรักตุสัตธโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุตทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอธิยับปะเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังประเวชันโตกาเลเทโอปวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิมมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจังรับขันติปุตตะกังเอวังธรรม,มาธรรมเมนะราชาโนปะชังรับขันตุสัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกะปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพติปานิโนโอเอตาวตาจะอัมเหีสัมปตังบุญญาสัมปทังสับเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัตถายะสีลังลับขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหโหตุขัดขันตุ เทวตาคตาสุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหนตุนิทันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตุนิพันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพสังขานุภาเวนะโสตีโหตุกนิตรันตรงสัพเพพุทธาพระรัปตาปัเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเจเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัปตาปัเจกานันจะยังพรลังอาหารตานันจะเจเนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเจเชนะรักขังปันธามิสัพพโส ส un, rain, al, ัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกานันจะยังพระลังตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพรลังอานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพระลังตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพระลังตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพทุทธาพระปตตาปเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสพัพโสสัพเพทุทธาพระปตตาปเจกาันจะยังพลังอนันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสพัพโส กรมนาถแห่งบุญสนที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธิยิพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศวายเป็นพระธาตุจ,จันแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินาร,บร,ราิบดีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรค์กาลขออนุสงฆ์แห่งบนุญองค์นี้จงเป็นสัพพะิ อีกทั้งของเขทพเทวดาทั้งหลายได้อัิโมทนาาสาธุการในบุส่วนนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอันภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตาย,ยอดเสรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอัมร็ตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธา,านภาพเทวานภาพและอิทธานภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการทูน Thank <laughs> you.